เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวคลุกไข่ชีสไส้กรอกกัน เมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับ วัตถุดิบน้อยเหมือนเคยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะคั่วงาขาวก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นไส้กรอกกันครับ เราค่อยๆหั่นไส้กรอกนะครับ เราจะใช้ไส้กรอกมากหรือน้อยแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเน้นไปที่ไข่กับชีสซะมากกว่า เราตั้งกระทะนะครับผมฉีดสเปรย์ olive oil เนาะ แล้วนำไส้กรอกเนี่ยไปทอดนะครับ ใช้ไฟช้าๆเนี่ยทอดให้เขาสุกจนหอมเลย ระหว่างที่เรารอไส้กรอกสุกนะครับ เราก็จะใช้ไข่ไก่สามฟองเนี่ยตอกใส่ลงไป วันนี้เราใช้เป็นชีสพาร์เมซานนะครับ มากน้อยแล้วแต่ความชอบเลย ผมก็ใส่ชีสลงไป ปรุงรสด้วยพริกไทยอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ตีไข่เข้ากันนะครับ ทั้งชีส พริกไทย แล้วก็ไข่ไก่ ตอนนี้ไส้กรอกก็สุกได้ที่แล้วครับผม เราเทไข่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบให้เขาสุกไปเลยนะครับ ระหว่างที่เรารอไข่ไก่ชีสสุกนะครับ เราก็มาเตรียมข้าวหอมมะลินะครับผม หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราปาดเนยนะครับผมวางท็อปลงไป ได้เวลาแล้ว เราค่อยๆเปิดดูนะครับ ตอนนี้ไข่ไก่แล้วก็ชีสเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราโรยงาขาวที่คั่วลงไปเนี่ยอีกเล็กน้อย แค่นี้ก็หอมน่ากินและ เราตักไข่ชีสนะครับ วางบนข้าวที่มีเนยอยู่ลงไป ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จนเป็นข้าวคลุกไข่ชีสที่น่ากินมากๆ สุดท้ายนะครับ เราเทด้วยซอสศรีราชานะครับผมลงไป เราค่อยๆบรรจงนะครับ ตักข้าว ตักไข่ชีสและไส้กรอกเข้าปาก มันหอมมากเลยอ่ะ อืม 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 ต้องบอกว่าถ้าใครเบื่อไข่เจียวไข่ดาว ลองทำดูครับ อันนี้ทำง่ายมากเลย ส่วนผสมก็น้อยนะครับ แต่ว่า อืม อร่อย